สวัสดีครับ จาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้ก็จะมีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการเพิ่มอีเมลนะครับในแอปพลิเคชัน Gmail นะครับ ซึ่งจะเป็นในส่วนของที่เป็น Android กันนะครับ ก็ในกรณีนี้จะเป็นกรณีที่เรามีอีเมลอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะเพิ่มอันใหม่นะครับ ก็จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Gmail บนมือถือ Android ของเรากันนะครับ ก็วิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงเรามาดูกันได้เลยครับ เริ่มต้นให้ทุกท่านเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Gmail กันได้เลยครับ เมื่อคลิกในส่วนของแอปพลิเคชัน Gmail กันเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า แอปพลิเคชัน Gmail ของเรากันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราเข้าไปในส่วนของเมนูนะครับ ที่เป็นในส่วนของการตั้งค่านะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านบนขวามือกันนะครับ ก็สังเกตได้ตามที่ลูกศรชี้นะครับ ก็ให้ทำการคลิกกันเข้าไปได้เลยครับ เมื่อคลิกในส่วนของการตั้งค่าแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมานะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราเข้าไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเพิ่มบัญชีอื่น ก็ดูตามที่ลูกศรชี้นะครับ แล้วก็คลิกเพิ่มบัญชีอื่นกันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของการตั้งค่าของการสำหรับบัญชีใหม่ของเรากันนะครับ ก็ในขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เราเข้าไปยังส่วนของเลือกในส่วนของ แพลตฟอร์มของอีเมลของเรากันนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะเลือก ที่เป็น Gmail กันนะครับ เมื่อคลิกในส่วนของ Gmail กันเข้ามาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการใส่ในส่วนของอีเมลของเรากันนะครับ ก็ใส่กันเข้าไปได้เลยครับ หลังจากที่ใส่อีเมลกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปก็ให้เราคลิกไปที่เมนูถัดไป ซึ่งอยู่ด้านล่างกันได้เลยครับ เมื่อคลิกในส่วนของถัดไปแล้วนะครับ ก็จะมาอีกหน้าหนึ่งกันนะครับ ก็ในหน้านี้ก็จะเป็นในส่วนของการใส่ รหัสผ่านของเรากันนะครับ เมื่อเราทำการใส่รหัสผ่านกันแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการคลิกถัดไปเมนูด้านล่างกันได้เลยครับ เมื่อเรา คลิกถัดมาแล้วนะครับ ก็จะมาในหน้าถัดมานะครับ ก็ให้เราทำการอ่านรายละเอียดของ การใช้งานของเรากันนะครับ เมื่อเราอ่านรายละเอียดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกยอมรับทางด้านล่างกันได้เลยครับ ต่อไปนะครับก็เราก็จะมาตรวจสอบในการสร้างอีเมลของเรากันนะครับ ก็ให้เราเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Gmail อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกในส่วนการตั้งค่ากันนะครับ เมื่อเราคลิกในส่วนของการตั้งค่าแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีในส่วนของอีเมลเพิ่มขึ้นมากันนะครับ หลังจากที่อีเมลเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ให้ทำการคลิกไปที่ในส่วนของอีเมลกันได้เลยครับ เมื่อเราทำการคลิกในส่วนของอีเมลกันเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะ ในส่วนของอีเมลที่เราเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะ อยู่ในแอปพลิเคชันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับแนะนำวิธีการเพิ่มอีเมลเข้าไปในส่วนของแอปพลิเคชัน Gmail ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ